สนับสนุนโดยรู้ใจ .com ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กชอบแอปอะไร ถ้าคนพัฒนา Application ไม่ใช่เด็กด้วยกันเอง วันนี้ไปดูแอปสำหรับเด็กกันค่ะ หลังจากที่ Apple แนะนำให้เรารู้จักกับน้องยูมะ นักพัฒนาเด็กน้อยอายุ 10 ขวบจากงาน WWDC 2017 มาดูกันว่าเด็กน้อยคนนี้ผลิตแอปอะไรออกมาให้เล่นบ้างค่ะ แอปแรกชื่อว่า Let's Stack เป็นแอปที่เล่นง่ายๆ แตะหน้าจอพยายามเรียงบล็อกให้มันอยู่ตรงกลางและวางให้เท่ากันทุกอัน สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเราวางไม่ตรงกันบล็อกจะเล็กลงไปเรื่อยๆ จริงๆ แล้วหลายคนอาจมองว่าเป็นแอปง่ายไม่มีอะไร แต่พอซีเล่นแล้วมันฝึกสมาธิเลยแหละค่ะทำให้เรารู้จักจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่าจะเหมาะกับเด็กอยู่นะแอปที่ 2 เป็นแอปพยากรณ์อากาศชื่อว่า Weather Duck หลายคนไม่ค่อยความสนใจกับเรื่องพวกนี้ แต่น้องยูมะคนนี้ผลิตให้ดูเป็นการ์ตูนเหมาะสำหรับเด็กง่ายๆน่ารักน่ารักในหน้าจอก็จะแสดงอุณหภูมิ รวมถึงบอกด้วยว่าเราควรแต่งตัวยังไง เพราะมีรูปเป็ดน้อยประกอบเป็นตัวอย่างเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้มีนักพัฒนาเด็กน้อยในประเทศไทยเยอะๆนะคะ อยากให้มีนักพัฒนาที่เป็นเด็กไทยเยอะๆนะคะ ใครมีผลงานดีๆ ส่งเข้ามาใน Line แอดของรายการ @lowtech lowtech ในวันนี้เพื่อ High Tech วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ